มือซ้ายให้โชคเอาความคืบหน้าของการก่อสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ ที่วัดทุ่งรี ตำบลทับหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม มาแจ้งให้ท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคในทุกๆวันได้รับทราบนะครับ ตอนนี้การก่อสร้างลุล่วงไปราวๆ 80% แล้วนะครับ บันไดทางขึ้นพร้อมรองรับการเดินขึ้นไปสักการะกราบไหว้บูชาองค์สมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ แต่ ยังเหลือห้องด้านล่างนะครับ ห้องใต้ฐานองค์พระเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จเลยนะครับ ยังขาดการติดตั้งกระจกเพื่อบังแดดบังฝนนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จยังขาดปัจจัยในจุดนี้ และการเก็บรายละเอียดต่างๆ ทั้งภายนอกภายในตัวอาคาร ใต้ฐานองค์พระเนี่ยก็ยังเหลืออยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านใดที่เข้ามาดูมาชมแล้ว ท่านพอมีกำลังทรัพย์ คนละ5 บาท 10 บาท ก็โปรดช่วยบริจาคร่วมสร้างบุญค้ำจุนศาสนาไปด้วยกันนะครับ
พระสมเด็จองค์ปฐมนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมด 7 ปีในดำเนินการก่อสร้าง ก็บรรลุไปได้ หลายเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เพราะทางวัดยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก เจริญพรญาติโยม
ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ด้วยการสแกน QR Code หรือโอนเข้าหมายเลขบัญชีของวัดทุ่งรีได้โดยตรงเลยนะครับ มีคณะกรรมการหลายฝ่ายในการบริหารจัดการเงินในการสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ในครั้งนี้ ท่านสบายใจได้เลยนะครับ ผลบุญนี้ที่ท่านสร้างขอให้เข้าถึงท่านและครอบครัวตรงๆ ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ มือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันพุธที่ 10 กันยายน 68 ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นจากเลขธูปพ่อแก่ จากเลขธูปท่านพ่อพญาศรีสัตนคราชด้วยกันกับผมนะครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือน และช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดหนึ่งนะครับ ดูโฆษณาให้ผมจะหน่อยเด้อพี่น้องครับ เช็คผลเลขธูป พ่อแก่เมื่อวันจันทร์ที่8กันยา68ก่อนนะครับ เลขธูปขึ้นมา919ขึ้นมาหามเลย ผมมองว่ายังไงไม่เบิ้ลก็หามต้องมีมาแน่ฮะผลสรุปลาวพัฒนาออก798ล่าง37 9มาบนนะครับ เด่น9มาบน98บน เป็นเลขเรียงเลย798 789เป็นเลขเรียงเลยเด่นพ่อแก่9มาบนนะครับ ผมมั่นใจว่าต้องเป็นเลขเด่นมาแน่มาจริงๆด้วย ท่านที่เอาไปใช้งานเป็นเลขเด่นก็ยินดีด้วยนะครับแต่ท่านที่เอามาจับคู่เป็น9199นี่ก็ไม่มานะครับมาตัวเดียวเลขธูปมาตัวเดียวทุกครั้งที่ผมจุดขอผมขอให้มาอย่างน้อยตัวถึง2ตัวไม่บนก็ล่าง นี่คือการจุดขอ พรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูอาจารย์ที่ผมเคารพนับถือนะครับ เลขธูปพ่อแก่วันจันทร์มา9บน เดี๋ยวมาดูเลขธูปวันนี้ต่อเลยนะครับ เลขธูปคือความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้อง ผมเชื่อของผมอย่างนั้นเมื่อจุดแล้วก็มาแบ่งปันท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เลขธูปตัวแรก ปรากฏออกมาชัดเจนแล้วนะครับเลข9เลข9เด่นเด่นชัดๆขอให้มาที่3ตัวบนหรือ2ตัวล่างด้วยก็แล้วกันนะครับ ตัวแรกเป็น เลข9ชอบก็เอาไปใช้เลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะให้ผมจัดแนวทางตัวเลขให้แบบเน้นๆน้อยชุดทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทยเนี่ยท่านก็ได้โปรดช่วยสนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่ผลหมากรากไม้พวงมาลัยของหอมที่ผมไหว้บูชาพ่อแก่ในทุกๆวันมากันแล้วกันนะครับ ท่านสนับสนุนมา250 บาท ผมก็จะสมนาคุณจัดแนวทางตัวเลขให้ท่านไปพิจารณาดูเน้นๆน้อยชุด45 วันเต็มๆนะครับทั้งฮานอยลาวพัฒนาแล้วก็หวยรัฐบาลไทย เดี๋ยวให้ดูลาวพัฒนา วันจันทร์ก่อนนะครับลาวพัฒนาวันจันทร์ ผมให้รูด7กับ5ผมมั่นใจว่า7มาแน่ผมขึ้นเป็นตัวเด่นเลยรูดเด่น7เลย เจาะ71 72 79ผลสรุปลาวพัฒนาออก798ล่าง37ตัวรูด7มาล่างแล้วก็ชุดเต็มเนี่ยชุดเต็มมี89เข้าบนนะครับ เข้าบนชุดเต็มมีประมาณ10กว่าหาง ท่านยกชุดเต็มไปเนี่ยยังไงก็มายังไงก็มียังไงก็รับทรัพย์ครับ นี่คือลาวพัฒนาวันจันทร์นะครับ จันทร์ที่8กันยา68มาเข้าทั้ง2ตัวชุดเต็มแล้วก็ตัวรูด7นะครับ แล้วก็หวยรัฐบาลไทยครับมีคนถามว่าหวยรัฐบาลไทยเข้าไหมเข้าครับ งวดที่แล้วเนี่ยเข้าชุดเต็ม56บนนะครับผมไม่วิ่งรูด7กับ5เจาะ73 74 79กัน53 54 59ผลสรุป หวยรัฐบาลไทยออก356ล่าง31ที่ผมไม่ดึง56ลงมาเพราะว่างวดก่อนมันออก865บนรัฐบาลไทยนะพอมางวดนี้ผมถอดปริศนาพระอาจารย์ออกมาแล้วเนี่ย ผมก็เลยเลือกเอาเฉพาะ53 54 59ผมไม่เอา56ลงมาผมไม่คิดว่าจะมาอีก ผลสรุปออก356ยกชุดเต็มไปก็มาเหมือนเดิมนะครับเข้า2ตัวบนตรงๆนี่คือแนวทางตัวเลขทั้ง ลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยนะครับผมมอบให้สำหรับท่านที่สนับสนุนค่าหมากพลูบุหรี่ ผลหมากรากไม้ที่ผมไหว้ผมบูชาพ่อแก่มานะครับท่านสนับสนุนผมมา250 บาท ผมมาจัดให้ทั้งฮานอยลาวพัฒนาหวยรัฐบาลไทยให้ท่านไปพิจารณาดู45 วันเต็มๆเลยนะครับ สนใจก็ทักมาตามเบอร์ไลน์นี้นะครับอันนี้เป็นไลน์ส่วนตัวด้วยพี่น้องไลน์ส่วนตัวไม่มีกลุ่มไม่มีเว็บหวยอะไรใดๆทั้งสิ้นไลน์นี้เอาไว้ส่งแนวทางตัวเลขให้กันและกันเท่านั้นนะครับสนใจก็ทักมาไม่สนใจไม่ต้องทักมานะครับท่านดูแนวทางตัวเลขในช่องมือซ้ายให้โชคก็ได้นะครับ เลขธูปตัวต่อมา น่าจะเป็นเลข0นะฮะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ผมว่าเลข0นะ ผมดูชัดๆแล้ว เลข0ครับผม ตัวแรกเป็นเลข9นะครับตามมาด้วยเลข0ตัวสุดท้ายนี่กำลังไหม้ลงมาอย่างช้าๆจะปรากฏกายท่านเห็น ขอให้ไปที่3ตัวบน2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาวันพุธนี้นะครับผมขอจริงๆเลย อยากให้แตก3ตัวสักครั้งหนึ่ง คงจะดีสุดๆนะความรู้สึกผมเนี่ย เวลาท่านเข้ามาดูมาชมมาดูตัวเลขแล้วเอาไปใช้งานเกิดเป็นประโยชน์กับท่านมีทรัพย์รับโชคขึ้นมาเนี่ยผมจะปลื้มใจมากๆเลย แสดงว่าคำขอผมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสำฤทธิ์ผล ยังไงก็แล้วแต่นะครับท่านที่เข้ามาดูมาชม มาร่วมกดไลค์กดแชร์มาดูโฆษณาช่องมือซ้ายโชคขอให้ท่านมีทรัพย์รับโชคในทุกหวยที่ท่านลงทุนนะครับ ขอเทพเจ้าแห่งโชคลาภเข้าข้างท่านเสมอไม่ว่าท่านจะเสี่ยงโชคอะไรนะครับเอาใจช่วยเต็มที่ ตัวสุดท้ายชัดเจนแล้วนะครับเป็นเลข3 9 0 3มาไม่มาหวยลาวพัฒนาวันพุธนี้ให้คำตอบสวัสดีครับ